แล้วเอ็มไปไหนวะ
อ๋อเราจะออกกินข้าวข้างนอกอ่ะฟ้ามีอะไรเปล่า
รองเท้าของอะไรอ่ะเท่ป่ะ
อ๋อเล่นดีไงแปลงหนึ่งห้า
เออสวยดีสวยดี
โอเคโอเคเจอกัน
เจอกัน